หลายๆคนที่กราบพระ อย่าสักแต่ว่ากราบโดยท่าทางเด้ กราบให้มันกราบถึงจิตถึงใจของเจ้าของแท้ๆอันนี้เป็นรูปเหมือนหรือรูปประขันธ์ ที่พระพุทธองค์เพิ่น ใส่ในการเผยแผ่ธรรมะ ถ้าเฮากราบขอให้กราบ ธรรม ที่ซ่อนอยู่ในกายของเพิ่นนั่นแหละ สิเป็นพระพุทธรูปปั้นดินเผาก็ตามเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองทองคำก็แล้วแต่พระพุทธรูปแก้ว หรือเป็นภาพวาดก็สร้าง <coughs> อันนี้จากสมเด็จพระพุทธโคดมเลยบอกว่าการกราบ ถ้าจะทำให้ถึงเราตถาคตนะจง กราบ ให้ทำเหมือนดุจดังว่าเพิ่นว่า แม้นอยู่ต่อหน้าแห่งเราตถาคตนะ ให้กราบแบบ น้อมจิตน้อมใจใส่เลยสุว่าเฮาสิว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่ คำที่เฮาว่าอรหังสัมมานี่กับใจเฮามันเป็นหนึ่งเดียวกันเด้ เออเฮาสิเล็งเบิ่งระหว่าง ระหว่างกลางอกของพระพุทธองค์นั่นแหละใต้ข้างเพิ่นจักหน่อยเฮาสิได้ภาพรวม เฮาสิได้ภาพรวมของเพิ่นเองนั่นแหละ บ่แม่นว่ากราบอิฐหินปูนทรายหรือกราบในลักษณะว่าแค่เฮ็ดท่าทางว่ากราบ นี่เป็นคำ เป็นสื่อผ่านทั้งหลายที่พระพุทธโคดม เพิ่นว่า เออถ้าจะกราบเราตถาคตให้ให้ถึงเราตถาคตนั่นนะ เออขอให้กราบใน เอิ้นว่าธรรมกายคือกายแห่งธรรมแห่งเราตถาคตเพราะจังใดก็ตาม อันนี้เป็นรูปเหมือนเป็นรูปตัวแทนเป็นรูปประคันที่เราตถาคตนะใช้สั่งสอนแสดงธรรม บ่แม่นว่าถึงแค่นั้นบัดนี้ ที่เฮากราบถ้าทุกคนตั้งใจกราบ เฮ็ดเป็นประจำคือ เทิงน้อมจิตน้อมกายน้อมวาจาในการกราบบ่แน่อาจจะเห็นหลอบไอ้รูปเหมือนอีกอันนึงที่ซ่อนอยู่ในรูปเหมือนพระพุทธรูปนั่นเอง แม้แต่รูปภาพกระดาษที่เขาเจ้าวาดมานี่ก็ให้ถือว่าเป็นของจริงทั้งเบิดนั่นแหละเฮาสิได้ จิตมันก็น้อมแล้วในขณะนั้นก็เป็นบุญล่ะเป็นหยังเป็นสงบนั่นแหละ เออสงบ อาจจะมีช่วงขณะหนึ่งหน้าแต่ทุกคน ชินในการกราบแบบน้อมเบิดจิตเบิดใจเลยนี่อาจจะมีช่วงขณะหนึ่งเฮาอาจจะเห็นรูป รูปกายพระวรกาย ในขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่โดยซ้ำไป อันนี้บอกตรงๆเลยว่ามันเป็นจังซั่นตลอด เฮาแหงนหน้าเบิ่งบ่กล้าเบิ่งหน้าเพิ่นอีหลีดอก เออเบิ่งใต้คางจักหน่อย มันสิเห็นเป็นภาพรวมจักบ่ บางทีก็เป็นคือจังเพิ่นยิ้มมาให้ <laughs> เออก็เป็นจังซั่นอีหลีเด้ เป็นประจำ ลักษณะนั้น <coughs> แล้วจังว่าเวลาเฮาอยู่ต่อหน้าพระนี่ ตามธรรมดาพระก็ต้องห่มให้มันรอบโดยปริมณฑล เออคำว่าปริมณฑลให้เรียบร้อยให้สวยงามคือจังเฮาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าองค์จริงนี่ดี เบิ่งความระเบียบของเจ้าของเองคือเฮาแต่งโตให้มัน ให้มันเต็ม บ่ให้มันยุบยุบยี่ยี่หรือว่าคือบ่ได้ใส่ใจในการที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะ นี่เฮาเข้าเฝ้าองค์จริงเด้ ทุกครั้งที่ที่เขามากราบเพิ่นนี่ เข้าเฝ้าองค์จริงเลยเบิ่งเจ้าของหม้องใด บ่สมควรสิเข้าไป กราบเพิ่นจังซี่เฮาก็เบิ่งพุ่นเบิ่งพี่ดึงพุ่นดึงพี่คือให้มัน เอิ้นว่าเป็นระเบียบแล้วก็มันดูงามตาให้มันสมกับการที่เฮาได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ นั่นแหละกราบอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเฮาก็กราบลงไป กราบนี่บ่ว่าสิเป็นพระวรกาย อันเป็นธรรมกายที่ซ่อนอยู่ในรูปขันธ์รูปกายอันนี้ก็แล้วแต่ ถือว่าเปรียบเสมือนองค์จริง บางที่เฮาเห็นซ่อนรูปเลี่ยงกันเข้าไปเป็นแก้วได้บัดนี้ เป็นแก้ว ประกายผึกนับบ่ได้สวยงามตะการตา เออ ถ้าผู้ใด กราบพระนะขอให้ตั้งใจกราบเด้อ บ่แน่ ภาพที่เฮาเห็นแม้แม้เพียงครั้งเดียวนี่ ติดตาติดใจเฮาโดยภายในภายในเข้าไปเนี่ยตลอดเลยเด้ มันเป็นสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นมันก็เลยรู้สึกว่าทึ่งมันก็เลยว่า แวบเดียวก็สร้างจำได้คือเก่าภาพภายในนั่นแหละ ผู้ใดเคยเห็นแล้วก็สิจำได้ภาพภายใน เป็นจังซั่น แล้วเฮาเฮ็ดจังซั่นมาตลอด ว่าบ่แม่นว่าเฮามา ส่วนผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อนั่นก็สร้างอย่าไปสนใจพุทธเจ้าเกิดมานี่หลายล้านพระองค์แล้วทั้งๆที่เป็นสิ่งที่เกิดยากที่สุด เกิดยากที่สุด บ่แม่นของธรรมดา เออ โลกนี้เกิดง่ายกว่าอีกแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่เกิดยากที่สุด ยังสิยากกว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาว่ะ นั่นแหละใครที่เชื่อหรือบ่เชื่อก็เป็นเรื่องของเขาเออจะไปสนใจบ่จำเป็นต้องไปแก้ตัวเด้อ บ่ต้องไปแก้ตัวบ่ต้องไปอธิบายเรื่องของไผของมันไปเลย สิคร้านอธิบายยังมาเว้าหลักการอยู่นะ แล้วค่อยกราบพระให้ถึงพระแท้ๆเลยให้ถึงพระธรรมกายข้างใน เพิ่นก็อาศัยรูปกายอันนี้แหละ ในการแสดงธรรมจังว่าเฮาเข้าใจว่านี่ขอ ให้เป็นคือพระพุทธเจ้าองค์จริงเลยสิเป็นภาพวาดภาพเขียนภาพสีน้ำมันหยังก็แล้วแต่แม้นเด็กน้อยวาดขึ้นนำทางนะแต่เห็นให้หยิบขึ้นโลดอย่าเอาไปตกไว้ในตารางนี่บุญมันเกิดแล้วเฮาเกิดความปลื้มปิติ เย็นใจแล้วเฮาเห็น เป็นภาพสมุดหนังสือมันขาดที่มันมีรูปพระพุทธเจ้าอยู่นั่นให้เอาขึ้นไว้ที่สูง เออเหน็บไว้น้ำกกไม้กกไหลก็เหน็บไปคอยมันขึ้นที่สูง เออ นั่นแหละเป็นการยกจิตของเจ้าของเองพร้อมเป็นการทำบุญในเจ้าของเองพร้อม บุญบ่แม่นตั้งแต่ว่าสิมาทานมาเอาเงินให้มาสร้างนั่นเฮ็ดนี่เด้ ความสงบเย็นอันใดเฮ็ดโลดเป็นจังซี่ จังว่ากราบพระให้มันถึงพระ <coughs> แล้วก็ หลายๆคนที่ ได้ทำบุญ ได้ทานเงินมาในสถานที่แห่งนี้ ทุกครั้ง คำว่าบ่ว่าแต่ทานเงินทานเงินทานไม้ ทานอาหารและเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่างแม้นมีส่วนร่วมอย่าเข้าใจว่าเล็กน้อยเด้บ่แม่นของเล็กน้อยเด้ เสื้อว่าเฮาสิตัดใจทานสิ่งเหล่านี้เหล่านี้ออกมาได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์แต่ละคนหาได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว ที่มีส่วนร่วมในการสร้างพุทธสถานพุทธครุการามหม่องนี้ ทุกครั้งเลยที่เฮามีการสวดมนต์ทำวัด ก็สิน้อมจิตเข้าว่าด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ <coughs> เริ่มตัวแรกว่าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาตโกเนี่ย ท่านทั้งหลายเหล่าใด ได้เป็น ผู้ด้วยท่านทั้งหลายเหล่าใดได้ร่วมสร้างพุทธสถานธรรมแห่งนี้ ไม่ว่าจะด้วยกรณีแห่งหรือประการใด รวมทั้งปัจจัยและเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคก็ถือว่าได้เป็นผู้ร่วมสร้างในพุทธสถานนี้ขอบุญที่ท่านได้กระทำ ไว้แล้วนี่จงถึงแด่มารดาบิดาญาติของพวกท่านทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร หมู่เทพเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เนี่ยคือทุกครั้งที่เราจะอธิษฐานแบบนี้เอิ้นว่าส่งบุญหรืออุทิศบุญ แจกจำหน่ายจ่ายบุญ ส่วนการสิได้รับหรือบ่ได้รับนะเป็นอีกเรื่องนึงมันตอบบ่ได้มันหลาย แต่เน้นบุคคลบุคคลแต่ผู้ใดใส่ใจอีหลีนั่นน่ะมาฝึกหัดมาปฏิบัติแล้วนำไปเบิ่งเอาเองได้ แต่ตอบนี่มันหลาย <coughs> ก็ว่าละ เฮาก็เห็นอยู่นั่นแหละผู้ใดเฮาก็เห็นอยู่ บ่จักชื่อก็มี เออซ้ำสิอยากรู้จักก็รู้จักคือเก่าแหละเนาะ เออถามเอาละเว้ย <laughs> แหละจังว่าทุกๆคนบ่ต้องห่วงว่าเฮาสิบ่อุทิศบุญ สิบ่ส่งบุญส่งต่ออ่าบุญที่พวกอัน ทั้งหลายทุกๆคนนั่นแหละที่ได้มีส่วนร่วม ในการสร้างพุทธสถานบาทหนึ่งก็ตามต้นไม้ต้นหนึ่งก็ตามเป็นกำลังแห้งที่มาสุกรถซอยเทื่อหนึ่งก็ตาม ได้ทั้งนั้น ถอนหญ้าต้นหนึ่งก็ตามถือว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในพุทธสถานแห่งนี้ เลยอุทิศบุญให้แบบนั้นส่งบุญไปแบบนั้น เออ มันก็ มันก็เป็นการฝึกหัด ในการเพื่อแผ่หรือแผ่เมตตากรุณา เออต่อ สรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายกับเฮามันเป็นเพื่อนเกิดแก่เก็บตายนำกันอยู่แล้วแหละเป็นการเพื่อแผ่เอื้อเฟื้อจิตใจของเจ้าของเองเฮาเป็นคนที่มองออกไปกว้างๆไกลๆเออนั่นแหละ เฮ็ดจังซี่ตลอด เฮ็ดจังซี่ทุกครั้งเลย เออ วันพระนี่ก็ออกเสียงมั่งเออเนาะ แต่วันธรรมดาบ่ออกเสียงเฮาก็ว่าของเฮาเองเฮาอาศัยอำนาจพระตถาคตเจ้าเด้เออเฮาบ่ได้มีอำนาจเฮาบ่มีอิทธิฤทธิเดชอิหยังดอก อาศัยอำนาจพระตถาคต ฟังมาจากไสก็ฟังมาจากเพิ่นนั่นแหละ ฟังมาจากปากเพิ่นนั่นแหละ เออ เฮาเกิดบ่ทันดอก เฮาได้ฟังอยู่ เออนั่นแหละ เพิ่นก็แทนองค์เพิ่นว่าตถาคตเออ ตถาคตอยู่ใน อยู่ในตาของเธอมั่งอยู่ในหูของเธอมั่ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเธอมั่งตถาคตอยู่เบิดทุหม่อง เออเลยเฮาเลยอาศัยอำนาจพระตถาคตเจ้านั่นแหละ ก็ให้มันเป็นจังซั่นของมันนั่นแหละ เฮาบ่มีอำนาจหยัง บ่มีอิทธิฤทธิ์บ่มีเดช บ่มีอิหยังทั้งสิ้นแหละ ก็เลยก็เลยต้องอาศัยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและกะด้วยอำนาจของพระตถาคตเจ้าเถิดเด้ ทุกครั้ง แต่ละคนแต่ละคนว่า อุทิศบุญให้บิดามารดาผมด้วยนะ ผู้ขาน้ำเน้อนะเกิดว่า เอออุทิศอยู่ตลอดทุกมื้อ ทุกมื้อเลยล่ะ ว่าผู้ใดสิทานหยังมากก็สร้าง เออคือทุกอย่างทุกสัดส่วนรวมเป็นผู้ถือว่าเป็นผู้ร่วมสร้างเบิด เออสร้างตัว ผ้าบ่ร่วมสร้างบ่ เป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าอิหยังก็สร้างมาใส่ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมสร้าง เออก็ได้ใส่เครื่องนุ่งห่มหรือว่าแจกจ่ายไปในสำนักแห่งนี้แล้วก็ออกไปสำนักอื่นๆอีกพร้อมจังซี่นะ นั่นแหละทุกอย่างนั่นแหละ ปลูกพริกต้นนึงก็ก็ตามแล้วก็ล่ะเออผู้ทรงในอันนั้นในนี่ ต้นไม้มาให้ปลูกก็ตาม ได้ทั้งนั้นนะ บุญอันหาประมาณบ่ได้แล้วก็เป็นบุญอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อตลอดกาลตลอดเวลาคือบุญการปลูกต้นไม้นี่แหละสิแม่นหยัง เออ ปลูกต้นไม้ของอยู่ของกินขุดสระบ่อน้ำบาดาลสร้างถนน สร้างเรือนพักเห็นบ่เนี่ยตลอดกาลละอันนี้ ได้ตลอดเด้พวกนี้เฮาสิแม้นเฮาว่าท่านได้ถึงพระนิพพานเฮาก็วนอยู่ในนี่แหละในพุทธศาสนานี่แหละ เอาเป็นว่าผู้ใดเกิดในเขตของพุทธศาสนาน่ะ แม้ขนาดว่า ด้วยบุพกรรมอสุรกรรมเกิดมาเป็นคนบ่มีบ้านบ่มีเรือนบ่มีหม้องใดอยู่ก็ยังพอได้ มันยังมีคนให้ทานอยู่เด้ นี่ เอิ้นว่าอำนาจของ พระพุทธศาสนามันยังมีในนี่แหละด้วยบุพกรรม อันหนึ่งที่มันเป็นอกุศลส่งผลมาให้เจ้าของเป็นคนทุกข์คนยากบ่มีเสื้อผ้าใส่ก็มีพวกเสื้อผ้าไปทานไปแจกคือเก่านั่นแหละบ่มีอาหารกินก็มีได้กินคือเก่าเออได้กินดีก็ต่างประเทศที่เฮาเห็นอยู่พุ่นล่ะ จังว่า ก็ด้วยอานิสงส์การ ปลูกต้นไม้รักษาป่า สร้างถนน ขุดบ่อน้ำคนกิน ขุดบ่อน้ำคนได้ใช้ สร้างถนนหนทาง <coughs> ปลูกต้นไม้แม่นเบิดนั่นแหละ เฮ็ด โรงทานโรงทานในพุทธสถานไปลักษณะนี้สร้างกุฏิสร้างวิหาร กุฏิที่พักวิหารที่ร่วมพ้นกันนี่แหละ ร่วมชุมนุมในการทำกิจกรรมแห่งพุทธศาสนานี่แหละ <coughs> เป็นบุญมหาศาลที่พวกเขาเฮ็ดอยู่นี่ ลักษณะนั้นก็เลยว่า ทุกคนบ่ต้อง กังวลดอก สิมีการตั้งจิตอธิษฐานขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ขอ อำนาจแห่งพระพระตถาคตเจ้าคนนั่นแหละเป็นผู้ทรงไป ส่วนการสิรับได้หรือบ่ได้นะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้อ ทุกๆคนที่ฟังอยู่ทางบ้านก็สร้าง แบบนี้ เวลากราบพระก็จื้อไว้แล้วนะเอาตามที่บอกนั่นแหละตั้งจิตตั้งใจ เออตั้งจิตตั้งใจบุญมันเกิดในขณะที่จิตใจเฮามันร่วมนั่นแหละความคิดมันร่วมลงมาในอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่แหละเนี่ยมันเป็นบุญแล้วมันสงบแล้ว บุญแปลว่าความสงบเย็น ดับความกังวลเร่าร้อนกังวลหยังกังวลในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แม้ชั่วขณะหนึ่งนาทีหนึ่งนี่ก็ยังคือบุญมหาศาลแล้วเด้นั่นน่ะ ตอนที่เฮาว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานั่นเว้าปากใจกายเป็นอันเดียวกันเลย เออกายวาจาใจร่วมกันเป็นหนึ่งเปรียบเสมือนว่าเฮาอยู่ต่อหน้าพระศาสดาหุ่นดี อ่าแต่เฮ็ดจังซั่นกราบบัดนี้ กราบก็กราบลงไปมันแนบสนิททั้งจิตทั้งใจนั่นแหละ <coughs> เวลาเฮาสิเหลียวเบิ่งพระพุทธองค์เนี่ยเฮาก็เหลียวเบิ่งในระหว่างระหว่างอกเพิ่น มันก็ร่วมไปหาหน้าเองล่ะเบิ่งภาพรวมอย่าไปเบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> มันสิมันสิได้ภาพรวมเบิ่งใต้ข้างเพิ่นจักหน่อย หน้าเพิ่นเฮาก็ได้ระหว่างอกเฮาก็ได้ และเป็นการฝึกตัวเองไปในตัวนั่นนั่นแหละจำภาพพระไว้ จำภาพพระบ่แม่นของธรรมดาเด้ ทำการทำงานแล้วแต่แต่ละคนแต่ละคนก็ให้ภาวนาไปพร้อมเด้ การปฏิบัติธรรม กับการทำงานเฮาเฮ็ดเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะ เออ ความคิดของเฮากับพุทโธพุทโธพุทโธไปที่กายก็เฮ็ดไป ก็เฮ็ดไป <coughs> กายก็ทำงานไปใจก็ทำทำงานธรรมนั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันสิรู้เองดอกนา เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าเจ้าของบ่ฮู้บ่เห็นเอาเองนั่นน่ะ <coughs> มันบ่ทันได้เชื่อผู้ใดได้ดอกฉะนั้นต้องฝึกหัดปฏิบัติเอาเองเป็นเอาเองแล้วสิเข้าใจ เมื่อเข้าใจก็เข้าถึงเองนั่นล่ะนะ คนที่ภาวนาพุทโธนั่นน่ะ <coughs> อย่างน้อยๆ แต่ว่าต้องตายในขณะที่ภาวนานำเด้อัน แต่ว่าเอามั่งบ่เอามั่งต้องฝึกหัดตัวเอง เออพุทโธไปพุทโธไปตายในพุทโธยังต่ำๆกับดาวดึงส์เด้อ เออถ้าผู้ใดจับพระพระได้อีกอ่าจับพระพระบ่มีความกังวล อันใดเลย คำว่ากังวล ภาษาบาลีเพิ่นว่านิวรณ์ก็กังวลนั่นแหละ กังวลเรื่องพอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้ เออวิตกเรื่องนั้นวิตกเรื่องนี้มื้อนี้เอิ้นว่านิวรณ์นั่นแหละ <coughs> มีความอาฆาตแค้นคิดซังผู้นั้นเครียดผู้นี้จังซี่เออคือเอิ้นว่าละนิวรณ์ออกแล้วละความกังวลออกแล้วจังซี่ ลักษณะนั้น <coughs> แล้วถ้ามันจับภาพพระได้แม่นลางๆก็สร้าง ลักษณะนี้เป็นพรหมพุ่นเด้ คำว่าพรหมนั่นแหละเพิ่นว่าบ่มีนิวรณ์เป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง เป็นพรหม ยิ่งพวกเฮามาฟังธรรมจังซี่เรื่อยๆเออมันสิน้อมนำคือว่าเฮาเฮาบ่ถึงเฮาบ่บรรลุหยังก็สร้างแต่ว่าไปสวรรค์ไว้ เออ แต่ว่าอายุมันยืนยาวไปถึงศาสนาของพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งพระเทศนาธรรม เข้าไปปุ๊บอาจจะบรรลุโสดาก็ได้นั่นแต่จังซี่ก็มี หรือบางคนอาจจะได้โสดาอยู่แล้วก็แล้วแต่ เพิ่นแสดงธรรมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นบรรลุอรหันต์ไปเลยก็ได้ เรื่องบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกก็มีอยู่ พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นั้น สุว่าพระปทุมมุตระแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรครั้งแรก หมู่เทพเทวดาทั้งหลายบรรลุธรรมประมาณไม่ได้ นั่นจังซี่ตอนนี้พระพุทธโคดมของเฮาเด้ แสดงธรรมครั้งเดียวครั้งแรก มีมนุษย์บรรลุธรรมโสดาบันอยู่ผู้เดียวคือพระอัญญาโกณฑัญญะแต่ว่าเทวดาบรรลุธรรมนั่นสิบแปดโกฏนั่น เท่าใดล่ะสิบแปดโกฏโกฏหนึ่งนี่เท่าใดยายน้อย สิบล้านวะมั่นใจอยู่บ่ตอนนี้คือเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือเท่าใด <laughs> สิบล้านนั่นแหละก็เท่าใดล่ะบัดนี้ก็เบิ่งเอาที่เออ เบื้องหลังที่มาของเทวดาไปบรรลุธรรมนี่มีผู้ใดเข้าใจอยู่บ่เนาะ มีผู้ใดหาสาเหตุเบื้องหลังมันมาอยู่บ่ว่าเขาคือบรรลุธรรมหลายแต่คนคือบรรลุผู้เดียวนึง เออเทศนามื้อที่สองที่สามมื้อนี้จังได้พระอรหันต์ขึ้นมาอีกจังเป็นห้าองค์ และมื้อที่สามจังเอาพยสะมา จังซั่นจังเป็นองค์ที่หก จังซั่นแหละ เบื้องหลังก็คือเขาเจ้าสะสมไว้คือพวกเฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออผู้อื่นๆบ่มาอยู่นี่ก็สร้าง พยายามท่องจำให้มันคล่องปากขึ้นใจไว้ธรรมจักรอทิตตปริยายสูตรอนัตตลกนสูตร เออพยายามท่องขึ้นปากเข้าใจไว้ เพิ่นเทศนาสามบทนี่ก่อนอยู่แล้ว เออเทศนาครั้งแรกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเทศนาเทศที่สองอนัตตลกนสูตรว่าด้วย ความบ่มีตัวตนทุกอย่างเกิดเสื่อมสลายเบิดเทศที่สามสาเหตุของมันเทศด้วยเรื่องของร้อน เออว่าด้วยเรื่องของร้อน ร้อนหยังล่ะตาร้อนหูร้อนนั่นแหละจมูกร้อน ร้อนเพราะหยังร้อนก็เพราะว่าไฟคือราคะ ร้อนร้นกังวล อันใดบ่ถือใจกูกูสูนขึ้นมาโลดอันนั้นแหละไฟราคะแต่ไฟราคะมาแล้วก็ไฟก็โทสะไหม้หัวนั่นแหละจักว่า ใจว่าใหญ่ท้องหวด จะไปเกิดอีกอยู่บ่พุทธเจ้าองค์นั้นรวยกว่านี้อีกเด้ <laughs> แล้วก็พวกกังวลเรื่องของศีลบ่อาจสามารถสิรักษาได้ ตลอดมื้อตลอดเว้นได้ทุกคนมันหลากหลายอาชีพ บางคนก็จำเป็น เออเรียกว่าอาชีพที่จำเป็นเขาก็ถามอยู่ดิ ว่าเลี้ยงตัวเองเพื่อขายบาปไหมซั่น มันเป็นอาชีพจำเป็น เป็นว่าใส่ขันหารับกรรมเก่าซะ หรือว่าต้องรับให้แม่มึงล่ะเนาะ เออ มันเป็นแนวเลี้ยงชีพบ่ไปฆ่าไผก็สร้างมันนะ จะไปกังวลนะ ถ้ามีช่วงเวลานอนกับพากันสมาทานศีลเอาเลยเว้ยเอาด้วยจิตเจตนาของเจ้าของคักๆโลด เอาจิตตามจิตเจตนาของเจ้าของเออมันเบิดจากเวียกการงานแล้วเออแต่ทำกลางคืนก็ไปนอนกลางเว้นก็ไปสมาทานเอากลางเว้นเลยเว้ยเนาะ มันบ่อึดได้ล่ะโสเพณีบรรลุธรรมในสมัยโบราณน่ะเลย นั่นบ่ล่ะมีไผแน่เอา มีไผใหญ่โคน
จำไม่ได้คุณ
หัวล้านซื่อๆมันไหลลงเบิดเอาโลด <laughs> มันเลยบ่เข้าหัวเพราะมันไหลลงเนาะ
ครับผม
<laughs> พญายศิลป์ โอ้ยเนาะ นั่นแหล้ว มันหลายอยู่เด้เขาเจ้าบรรลุธรรมนั่นน่ะบ่ได้น้อยเด้
เตือนจำได้เตือน
เนาะ นางอัมพลาปารีมันก็เป็นที่หนึ่งก่อนหมู่ล่ะแม่นบ่ล่ะ แล้วก็จังซั่นแล้วมันไผอีกเอ้า ชื่ออะไรบ่นั่น บ่จักซ้ำ มันไผฟ้า บ่มีสมองเบิดเอาโลดน่ะ โอ้ยบ่เว้าดอกซั่นไปพ่อเมื่อ
อ่า
<laughs>